สื่อดังนิการากัววิเคราะห์ แผนของโปรโมเตอร์ดังเอ็ดดี้ เฮิร์นกับศึกโรดริเกซศรีสะเกษจะส่งผลต่อศึกใหญ่ซูเปอร์ไฟท์ในอนาคตอย่างไรบ้าง โดยทาง LPN สื่อใหญ่นิการากัววิเคราะห์ว่า Matchroom Boxing ซึ่งส่งเจ้าแหลมศรีสะเกษนครหลวงโปรโมชั่นขึ้นชิงแชมป์โลกเส้นเดิมอีกครั้ง กับทางเจสซี่โรดริเกซเจ้าของตำแหน่งหนุ่มน้อยวัย 22 ปี ในวันที่ 25 มิถุนายนนี้ ว่าจะส่งผลอะไรกับอดีตแชมป์โลก 4 รุ่น โรมันกอนซาเลส ซึ่งเป็นเจ้าของแชมป์โลก WBC Diamond และรองแชมป์โลกอันดับที่ 1 ของรุ่นนี้อย่างไร LPN มองว่า Matchroom กำลังวางแผนการจัดศึกใหญ่ในพิกัดนี้ในอนาคต การที่แมทรูมยังให้ความสนใจที่จะจัดมวยในรุ่นเล็กๆอยู่นั้น เป็นเครื่องยืนยันได้ว่าทางโปรโมชั่นดังกล่าว มองเห็นถึงศักยภาพของมวยพิกัดเล็กๆ โดยเฉพาะรุ่น 115 ปอนด์ที่สามารถจะเรียกร้องความสนใจจากแฟนมวยเป็นจำนวนมากทั่วโลกได้สำหรับคู่ของเจ้าแหลมศรีสะเกษนครหลวงโปรโมชั่นนั้น LPN มองว่าหากเจ้าแหลมคว้าแชมป์โลกได้เป็นสมัยที่ 3 แล้วนั้น ก็เป็นไปได้สูงมากเช่นกัน ที่ทางแมทรูมจะเปิดศึกไตรภาคคู่เจ้าแหลมศรีสะเกษกับโรมันกอนซาเลสในอนาคต และมีความเป็นไปได้ที่จะเกิดศึกเอสตาดาโรมันเช่นกัน และรวมไปถึงที่จะเกิดศึกเอสตาดาศรีสะเกษในอนาคตอันใกล้ไม่นานจนเกินรอนั่นเอง